สปอยภาพซีรีส์ใหม่คิมซอนโฮโกยุนจองสวยหล่อสะดุดตา คาดว่าปีหน้าแฟนๆ ทั่วเอเชียจะได้ฟินพร้อมกันแน่นอนสำหรับผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ Can This Love Be Translated ที่ดึงสองพระนางเกาหลีชื่อดังอย่างคิมซอนโฮและโกยุนจองมาประกบคู่กันครั้งแรก ล่าสุดมีการสปอยภาพจากกองซีรีส์ Can This Love Be Translated โดยบินไปถ่ายทำไกลถึงญี่ปุ่นในเรื่องคิมซอนโฮรับบทเป็นจูโฮจิน ล่ามหนุ่มที่พูดได้หลายภาษาขณะที่โกยุนจองรับบทเป็นชามูฮี นักแสดงชั้นนำที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาและมั่นใจในตัวเอง เห็นแค่เบื้องหลังยังน่าลุ้นและน่าติดตามขนาดนี้เชื่อว่าวันที่ออนแอร์จะต้องฟินจิกหมอนกันทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอน